สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ พรรคร่วม Kurotaki part สองนะครับผม part นี้เป็น part สุดท้ายนะครับไม่เหมือน พี ไอ ดี สี่ part นั้นนะ หลังจากการพบกันของริวชินและกลุ่มเทรุปัจจุบันเหล่าพวกหัวหน้าของพรรค Kurotaki ได้ต่างแยกย้ายเพื่อออกตามล่าพวกเทรุที่หมายปองที่จะปิดบัญชีแค้นกับพี่น้องอิจิ ที่ไปก่อวีรกรรมเอาไว้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ได้ออกตามล่าส่วนก็ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่คิดจะออกตามล่าด้วยเนื่องจากฟังคำให้การของจับพวกพี่น้องของอิชิอิมาแล้วทำให้ประเมินได้ว่าเทรุและคิโกะนั้นแข็งแกร่งมากขนาดไหน ทำให้อยากจะเตรียมตัวและหาวิธีอื่นในการรับมือจะดีกว่าไปเสียเลือดเสียเนื้อโดยใช่เหตุแต่สายไปแล้วครับเรานักเรียนสกาโมโตะได้มาพบกับเทรุและคิโกะและได้บัฟใส่อย่างเต็มที่เทรุได้พูดเปิดหัวไปว่าพวกนายรู้หรือเปล่าว่าทำไมเราถึงต้องออกตามหาพี่น้องอิชิอิถ้าพวกนายไม่รู้ ว่าพี่น้องอิชิอิหนีเข้ามาร่วมกับพรรคพรรค Kurotaki ทำไมพวกนายก็ไม่ควรมาเป็นศัตรูกับพวกฉันหรอกนะ ว่าแล้วเหล่าเทรุและคิโกะก็ได้จัดการพวกซึกาโมโตะสมดรูปรวมถึงโรงเรียนอื่นๆที่ได้ไปพบโดยตอนนั้นต้องบอกว่าพวกเทรุและคิโกะนั้น overrate แบบสัสๆเลยนะครับผม แถมยังปล่อยให้สมุนของ Kurotaki ฝากข้อความไปถึงพวกเราหัวหน้าอีกด้วยฉันจะฆ่าพี่น้องอิชิอิให้ได้ใครขวางมันต้องเคราะห์ร้าย เหล่าหัวหน้าของ Kurotaki โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับจนขนาดมีคนบอกให้ ไปปลุกนะครับผมไปปลุกบูฟื้นขึ้นมาแล้วขอคำปรึกษาจากเขาเถอะแต่เหล่าหัวหน้าของพรรคไม่ยอมและจะทำสงครามท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ ว่ายังไงกับสองคนนี้ดีจะทำสงครามกับคนแค่สองคนจะไปมีประโยชน์อะไรบาบาบาว่ากันไปนะครับเหล่าพี่น้องอิจิอิที่ช่วงแรกหวาดกลัวที่จะเจอกับพวกเทรุก็มีใจฮึดสู้ขึ้นมาครับพร้อมเกณฑ์กำลังคนมาจำนวนหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือออกตามล่าหากลุ่มเทรุ ตัดภาพมากลางดึกในขณะที่เทรุและคิโกะกำลังเสวนากันในเรื่องของคนที่เก่งที่สุดในเมืองเมืองนี้ว่าแล้วกลุ่มของพี่น้องอิชิอิได้ฟาดท่อนเหล็กใส่เทรุเต็มๆหัวแตกสิครับงานนี้สถานการณ์ค่อนข้างเป็นใจให้กับพวกพี่น้องอิชิอิที่กำลังพลเยอะกว่าบวกอาวุธครบมือคิโกะได้ดีลกับเทรุว่าถ้าเขาหนีไปให้เทรุยอมเจ้าพวกนี้ไปก่อนและเขาจะกลับมาช่วยแต่ทันใดนั้นเทรุที่สภาพเจ็ดสิบสามสิบก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าเราชนะแล้วล่ะ ทันใดนั้นไบเกอร์ขับรถมอเตอร์ไซค์ปริศนาขับผ่าวงล้อมมาหาพวกเขานั่นก็คือปารุโกะนั่นเองปารุโกะขับรถชนคนพี่ของพี่น้องอิชิอิไปหลังจากนั้นก็ได้ซัดเหล่าลูกสมุนสราบคาบและจังหวะสุดท้ายคนน้องพี่น้องอิชิอิได้หนึ่งหนึ่งกับปารุโกะนะครับปารุโกะได้บอกไปเลยว่าดีเลย ท่านจะได้คิดบัญชีแค้นนี้ด้วยในไม่ช้าคนน้องของพี่น้องอิชิอิก็ได้พ่ายแพ้ต่อปารุโกะทากานาชิจากยูรินันที่มาสมทบก็โดนคิโกะจัดการ ยาตาคามะที่มาช่วยทากานาชิก็ได้ฮึดใจสู้ถีบปารุโกะตกตะลิ่งไปนะครับคิโกะที่จะวิ่งไปใส่ก็โดนเทรุห้ามเอาไว้และบอกว่าวันนี้เราเสียไปมากพอแล้วแล้วก็ให้สลายตัวไปนะครับผมตัดภาพมาอีกหลายวันต่อพรรคพวกของมารุเคนและคาคุเคนได้ออกตามหาพวกเทรุแต่ยังไม่พบนะครับทางด้านพี่น้องร่วมสาบานของบลูอย่างโบยะฮารุมิจิก็มัวแต่วนเวียนกับการสะกดรอยมาโคะว่ามีแฟนจริงๆหรือเปล่าจนพวกเขาได้ตะลอนทั่วเมืองเพื่อออกตามหามาโคะจนได้ไปพบกับพวกเทรุคิโกะและปารุโกะและเกิดอุบัติเหตุทำให้โบยะล้มไปโดนรถมอเตอร์ไซค์ของปารุโกะทำให้กระจกหลุดนะครับและทำให้มีปัญหากันเล็กน้อยในตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรครับพอโบยะได้โดนลูกถีบจากคิโกะไปทำให้โบยะเดินเข้ามาเพื่อจะมาเคลียร์ปัญหาในประเด็นนี้เมื่อคิโกะได้เห็นโบยะเดินมาด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรสักอย่างทำให้คิโกะรัวหมัดใส่โบยะอย่างหนักในทีเผลอเหมือนระวังตัวให้มากที่สุดหลังจากนั้นต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายไปโบยะถึงกับโมโหและตะโกนออกไปว่าเจ้าพวกนี้มันเป็นใครกัน หลังจากนั้นเทรุคิโกะและปารุโกะก็ตกลงกันว่าเรื่องของพี่น้องอิชิอินั้นสะสางกันไปแล้วตอนนี้ขอแยกไปเคลียร์ประเด็นที่ตัวเองค้างคากันก่อนเทรุที่รับปากว่าจะเจอกับริวชินปารุโกะที่โดนยาตาคามะถีบเข้าหน้าหรือจะเป็นจิตสังหารของโบยะที่แผ่รังสีใส่คิโกะจนพี่แกรัวหมัดจนสติหลุดจากนี้ไปจะขอเล่าถึง detail ของพรรคร่วม Kurotaki เพียวๆนะครับผมรู้สึกออกนอกเลนมาซะนานเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าผลของแต่ละคู่เป็นยังไงก็ลองไปหาอ่านได้นะครับในเล่มที่สิบและสิบเอ็ดนะครับผมประมาณนี้แหละครับผมโอเคมาว่าถึง Kurotaki กันอีกสักหน่อยนะครับหลังจากจบเรื่องของพวกเทรุบลูที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ได้กำหนดออกจากโรงพยาบาลมา แค่บลูเก้าออกมาพร้อมกับขาที่ใส่เฝือกและได้เอาไม้ค้ำยันเคาะที่ระแนงเหล็กและได้พูดไปว่า เป็นไงบ้างพวกนายเท่านั้นแหละครับเสียงเฮร้องต้อนรับต้อนรับบูอย่างสนั่นทำให้เราสัมผัสได้ว่าบลูนั้นเป็นที่รักและที่เคารพของแก๊งมากขนาดไหนแต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นครับ เพราะด้วยเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนั้นบูต้องสูญเสียการได้ยินที่หูซ้ายไปแต่ก็ยังพูดได้ว่าบูคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Kurotaki อันนี้เหมือนทำประวัติบูเลยเนาะ <laughs> ที่ที่เล่ามาทั้งหมดนะครับผม part ครึ่งเลยนะต่อมานะครับผมข้ามมาไกลหน่อยครับกับการเปลี่ยนถ่ายไปสู่ยุคใหม่ในช่วงท้ายๆของซีรีส์เรียกเขาว่าอีกาภาค original นะครับหลังจาก หลายคนที่ว่ามานี้ครับอยู่ปีที่สามการแสวงหาผู้นำหรือสมาชิกใหม่ต่อไปได้เริ่มขึ้นโดยตัวเต็งในตอนนั้นที่ถูกดึงเข้ามา ให้ร่วมกับพรรคร่วม Kurotaki นั่นก็คือนาคาจิมะชินสุเกะดีกรีขนาดชนะมาซาโอะสมาชิกระดับหัวหน้าของ Kurotaki มาแล้วนะครับนาคาจิมะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในความแข็งแกร่งทั้งกลุ่มและตัวหัวหน้ารุ่นที่หนึ่งอย่างบูสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อบูปรากฏตัวขึ้นเขาได้โดนครอบงำจากจากรังสีความขลามของบลูแบบเต็มๆนะครับทำให้นาคาจิมะตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับพรรคร่วม Kurotaki และได้เป็นหัวหน้ารุ่นที่สองในเวลาต่อมาและในช่วงแรกครับเขาเป็นคนที่สมาชิกระดับหัวหน้าหลายๆคนนั้นไม่ค่อยจะเชื่อในฝีมือและยังไม่ได้รับยอมรับสักเท่าไหร่แต่นาคาจิมะก็ได้แสดงออกโดยการไปขอท้าสู้หนึ่งหนึ่งกับโบยะซึ่งในตอนนั้นแทบจะพูดได้ว่าไม่นับพวกที่เรียนจบไปแล้วโบยะนี่แหละคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองเมืองนี้จริงๆในสเกลในจักรวาลก็ได้นะผลออกมาใครหลายๆคนก็น่าจะเดาออกนะครับว่านาคาจิมะแพ้แต่การแพ้ครั้งนี้ กับสิ่งที่เขาได้รับกลับคืนมาคือการยอมรับจากสมาชิกระดับหัวหน้าทุกคนว่าคนคนนี้สามารถฝากฝังได้นะครับผม จุดจบของพรรคร่วม Kurotaki หลังจากที่นากาจิมะออกจากเมืองไปนะครับยูจิโร่ก็ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าในตำแหน่งรุ่นที่สามแทนแต่เคราะห์ร้ายนะครับเขาได้ประสบอุบัติเหตุทำให้ต้องนอนพักฟื้นอยู่ห้าเดือนเต็มๆในช่วงเวลานั้นเองทำให้พรรคเกิดความขัดแย้งนะครับจนนำไปสู่การล่มสลายของ Kurotaki นั่นเองนะครับผมเมื่อว่าถึง Kurotaki นะครับเอาตามที่วิเคราะห์มาด้วยส่วนตัวนะครับ Kurotaki เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าพีคที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่นของบลูนะครับแต่รุ่นที่อำมหิตและเถื่อนที่สุดเนี่ยอ่าผมยกให้รุ่นของนากาจิมะแล้วกันเพราะนากาจิมะเนี่ยส่วนตัวแล้วแกไม่ใช่เป็นคนที่จะเป็นคนดีสักเท่าไหร่อะไรครับแต่แกเป็นคนที่เสาะแสวงหาพลังและความแข็งแกร่งอำนาจพอสมควรอารมณ์เหมือนคิงโจนะครับแต่แกจะรอบคอบกว่าคิงโจนิดนึงนะครับผมแต่คิงโจพี่แกเก่งไงได้เก่งด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม Kurotaki เนี่ยใครๆหลายๆคนนี่อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่นะครับดูจากอ่าแฟน fanboy ในที่ได้ข่าวว่าอีกาใน channel ผมแล้วกันนะครับตั้งจากการลงอ่าลงภาพหรือว่าลงคลิปนะครับผมเราจะเห็นความแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมอยากให้ทุกคนเปิดรับนะครับถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงจุดๆนี้แล้วอยากให้คนเปิดรับว่าอย่างต่ำเนี่ยมันก็คือหนึ่งในสี่นะครับหนึ่งในสี่พรรคที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในเมืองนี้นะครับผมในเมืองในเรียกเขาว่าอีกาเมืองหลักเลยแหละก็จะมีซูซูรันอ่าโฮเซน บูโซเซนเซนนะครับผมแล้วก็พรรค Kurotaki นี่เองนะครับผมค่อนข้างเก่งค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมถ้ารับเรื่องสมาชิกเนี่ยผมว่าสกิลพอกับโฮเซนเลยแต่ความเก่งมันอาจจะไม่เก่งเท่าโฮเซนหรือเปล่าแต่ผมว่าดีกรีเนี่ยผมให้มันตีคู่เลยนะระหว่างโฮเซนกับอ่ากับ Kurotaki นะครับผมถึงแม้ว่า Kurotaki จะเป็นเนื้อเรื่องที่มาก่อนโฮเซนก็ตามนะครับผมปกติแล้วเนื้อเรื่องไหนที่มาหลังๆเนี่ยมันจะเก่งใช่ไหมนะครับแต่ผมว่าพอๆกันนะครับลองอ่าต่อมาก็จะเป็นบูโซแล้วก็ซูซูรันประมาณนี้จริงๆถ้าบูโซนัดเป็นคนเป็นคนนี่ผมว่าบูโซเก่งกว่านะ <laughs> ไอเดี๋ยวแฟนอีกาซูซูรันโดนกระทืบผมอีก <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับผมและ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซีอ่าพรรคร่วม Kurotaki เนี่ยมีโผล่มาทั้งสองซีรีส์เลยนะครับทั้ง เรียกเขาว่าอีกาภาคโบยาหรือว่าภาค original ที่เรารู้จักกันหรือว่าจะเป็นภาค Worst ก็มีมาเหมือนกันนะครับผมภาค Worst เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงของนากาจิมะยาวลงไปถึงรุ่นที่สามยาวไปถึงตอนที่อ่าพรรคล่มสลายเลยนะครับผมและในส่วนของภาคอีกาภาค original ก็จะเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่าอ่าทาคิยะกับคุโรสกิเอามาอยู่นี่ได้ยังไงนะครับผมว่าถึงคุโรสกิเนี่ยมันมีการ โผล่มันมีการโผล่มาในหนังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในภาค Expo มั้งถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมมีการโผล่มาให้เห็นกันนะครับผมมีเรื่องแทรกแทรกแซมแซมเข้ามาแซมแซมนั้นจากแบบ <laughs> ภาษาท้องถิ่นมากเลยนะครับผมคือ น่าตั้งแต่ต้นไปต้นไปนะครับคือช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีการมาพูดประเด็นที่เราทำไปนะครับผมกันประมาณนี้นะครับคือแบบเราจะไม่เราจะไม่พยายามทำคลิปให้มันเป็นทางการมากเกินไปคือรู้สึกว่าตัวเองทำคลิปเป็นทางการค่อนข้างเยอะนะครับคือทำสคริปต์มาพูดตามสคริปต์จบสคริปต์เสร็จปุ๊บก็สวัสดีครับจากลาไปง่ายๆเลยก็รู้สึกว่ามัน มันโอเคนะ Data มันโอเคสำหรับผมนะ Data พูดโอเค อาจจะมีอ่าพวกช่องไฟที่มันเว้นวรรคไม่ถูกต้องบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าก็แค่อยากจะมาคุยด้วยนะครับผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งลืมโปรโมทไปนะครับผมกับกิจกรรมนี้สำหรับชาว YouTube นะครับผมแต่จริงๆแล้วชาว Facebook เขาเล่นกิจกรรมนี้ไปเป็นเดือนแล้วก็คือกิจกรรมแจกหนังสือการ์ตูนนะครับผม Worst ภาค แปดหนึ่งหก หรือว่าภาคไกไกเด้นต่างๆนะครับผมจะสุ่มแจกนะครับจำนวนสามรางวัลนะครับผมตอนนี้เพิ่มเป็นสี่รางวัลแล้วแต่รางวัลที่สี่อ่ะเป็นรางวัลผมขออนุญาตแจกอ่าหนังสือการ์ตูนของผมเองให้นะครับเป็นเรียกเขาเอกาเล่มที่ยี่สิบเป็นเล่มเศษนะครับต้องต้องขอต้องขอขอโทษด้วยสำหรับบุคคลคนที่สี่ที่ได้ไปนะครับผมแต่ก็เป็นของฟรีนะครับเอาไปอ่านกันได้นะครับผม สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ทิ้งลิงก์อะไรวะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับผมกิจกรรมกติกาเป็นไงไปอ่านกันได้ถ้าใครสงสัยตรงไหน inbox มาถามได้เลยนะครับผมก็ไปอ่านอ่านกันนะครับชิวๆกันไปนะครับผมในช่วงที่ต้องกักตัวอยู่บ้านกันนะครับนี่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ